สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ที่จะมีการอัปเดตข่าวสารการลงทุนรวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู พี เค เห็น Fund ค่ะ ข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐในเมื่อวานนี้นะคะ ก็ถือว่าออกมาชะลอตัวลงมา แล้วก็มีหดตัวลงในบาง sector นะคะ โดย จี ดี พี ในไตรมาสหนึ่งค่ะ มีการ revise down ลงมานะคะ จาก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ มาที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ พี ซี อี เอ่อ มาที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Core พี ซี อี ค่ะ มาที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ขอโทษค่ะ พี ซี อี มาที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Core พี ซี อี มาที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วน เอ่อกำไรของบริษัทนะคะ ก็มีการหดตัวลงค่อนข้างมากนะคะ จาก สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ลบ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมถึง Real Consumer Spending ด้วยนะคะ ก็มีการลดลงมาจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ สองเปอร์เซ็นต์ และยอดจองบ้านค่ะ ก็ถือว่า Pending Home Sale เนี่ย ถือว่าหดตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ลดลงมาที่ลบ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งนอกจากเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ หรือ Initial Jobless Claim ก็มีการเร่งตัวขึ้นมามากกว่าที่ตลาดประเมินไว้ที่ สองร้อยสิบเก้า เค จาก สองร้อยสิบแปด เค ก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณนะคะ ถึงว่าคนอัตราการว่างงานค่ะ อาจจะมีการเพิ่มขึ้นนะคะ จากสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐค่ะ รอบล่าสุดก็บ่งชี้นะคะ ถึงโมเมนตัมของเศรษฐกิจที่จะเห็นการชะลอตัวลงมานะคะ สำหรับเศรษฐกิจสหรัฐ และเป็นเหตุที่ทำให้โอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้มีมากขึ้นค่ะ การ revise down ตัวเลขเศรษฐกิจนะคะกำลังชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ เติบโตในอัตราที่ชะลอตัวลงมา เนื่องจากว่าทั้งราย การใช้จ่ายแล้วก็รายได้ที่ลดลงนะคะ และรวมถึงเงินเฟ้อที่ลดลงมาด้วย ภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวค่ะ อาจจะสนับสนุนให้เกิดนโยบายการเงินที่แบบผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่า มันอาจจะบ่งชี้ถึงการบริโภคที่หรือ consumption ที่อ่อนแอลงด้วยนะคะ และท้ายที่สุดค่ะ อาจจะเป็นปัญหาของเฟดนะคะ ที่จะต้องประคองเศรษฐกิจไม่ให้เข้าสู่การ เอ่อ เขาเรียกว่า hard landing นั่นเองนะคะ ซึ่งจากที่เราเคยอัปเดตไปก่อนหน้าค่ะ แม้ว่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อต้นสัปดาห์ที่เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่าโอกาสในการเข้าสู่ recession ก็มีมากขึ้นด้วยนะคะ ตามคลิปก่อนหน้า ทั้งนี้ค่ะ เรายังเชื่อว่าเฟดค่ะ อาจจะไม่เห็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะคะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ด้วยนะคะ โดยเริ่มในเดือนกันยายนแล้วก็ธันวาคมค่ะ ส่วนการลด คิว ที ที่ประมาณ สามหมื่น ล้าน ที่จะเริ่มในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นแนวทางสำหรับการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินเช่นกันนะคะ ทำให้ภาพใหญ่ของการลงทุนค่ะ เรายังเน้นการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นต่อไปนะคะ โดยเฉพาะในตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ประธานเฟดนิวยอร์กนะคะ จอห์นวิลเลียมก็มองว่าเขาคาดว่าเงินเฟ้อค่ะ จะชะลอตัวลงมาในครึ่งปีหลังของปีนี้ แล้วก็มองว่าไอ้ดอกเบี้ยที่มันสูงตอนนี้ค่ะ มันก็กลายเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างสูง กำลังจะกดดันเศรษฐกิจของสหรัฐให้ชะลอตัวลงมาค่ะ ดังนั้นค่ะ การประกาศตัวเลข พี ซี อี ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่บ่งชี้ถึงทิศทางตลาดหุ้นในสัปดาห์หน้าได้ค่ะ และเราก็ยังเชื่อว่านะคะตัวเลข Core PCE ค่ะรวมถึงรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะจะเห็นการชะลอตัวลงมาทั้งหมดนะคะโดยการ revise down ตัวของ PCE แล้วก็ Core PCE ที่เมื่อคืนนี้ประกาศออกมานะคะมาอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็เป็นการบ่งชี้ได้นะคะและจากข้อมูลตัวเรื่องของค่าโดยสารเครื่องบินค่ะที่ลดลงมา transportation ในเรื่องของ airfare ที่ลดลงมาอย่างรวดเร็วนะคะทำให้เชื่อว่า Core PCE ค่ะจะเห็นการชะลอตัวลงมาแม้ว่าจะเป็นการชะลอตัวลงแบบช้าที่สุดในปีนี้ก็ตามนะคะนอกจากนี้ค่ะ มันยังมีเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าบัญชีรายรับรายจ่ายของครัวเรือนค่ะคือรายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันตึงตัวค่อนข้างมากนะคะเมื่อมาดูในเรื่องของการเติบโตของรายได้ก็ลดลงมา คนตอนนี้ของคนอเมริกันนะคะก็เอาเงินออมมาใช้นะคะในการจับจ่ายใช้สอยมันก็เป็นการสะท้อนเรื่องของการบริโภคที่อาจจะชะลอตัวลงมาอย่างชัดเจนได้นะคะในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้และรวมถึงอัตราการว่างงานค่ะก็จะอาจจะเห็นการเร่งตัวขึ้นมาได้นะคะซึ่งเราก็เชื่อว่าอัตราการว่างงานค่ะอาจจะแตะที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ในปลายปีนี้ค่ะ นักเศรษฐศาสตร์นะคะเขาก็ชี้ว่า PCE ค่ะมีโอกาสที่จะชะลอตัวลงมานะคะถ้าเทียบรายเดือนนะคะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ มาที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ที่ระดับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบรายปีในขณะที่ Core PCE ค่ะจะเห็นการชะลอตัวลงมาทั้งรายเดือนแล้วก็รายปีนะคะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งลดลงมาจาก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดย Core PCE สาม รายสามเดือนเนี่ยน่าจะชะลอตัวลงมาจาก สี่จุดสี่ มาที่ สามจุดสาม ส่วนหกเดือนค่ะจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Core Service Ex Housing นะคะหรือว่า Super Core นะคะที่ Fed เนี่ยใช้มอนิเตอร์เนี่ยก็จะเห็นการชะลอตัวลงมาเช่นกันนะคะที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับก่อนหน้าก็คือ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนการใช้จ่ายส่วนบุคคลค่ะจะชะลอตัวลดลงมานะคะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จาก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อปรับกับ adjust กับเงินเฟ้อแล้วเนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าการใช้จ่ายค่ะมีแนวโน้มที่จะเติบโตค่อนข้างน้อยมากเลยนะคะอยู่ประมาณที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะโดยรายได้ค่ะชะลอตัวลงมานะคะจาก ศูนย์จุดห้า มาที่ ศูนย์จุดสอง นั่นมันหมายความว่า ไอ้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมากกว่ารายได้ แล้วก็การจ้างงานเนี่ยก็เริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวลงมานั่นหมายถึงว่าคนอเมริกันกำลังจะใช้เงินออมเพื่อการใช้จ่ายที่มากขึ้นแล้วก็คาดว่าเงินออมจะลดลงมานะคะจาก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เหลือที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งจากข้อมูลในอดีตในตอนที่เกิด crisis นะคะหรือว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยไอ้อัตราเงินออมตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงการชะลอตัวทางเศรษฐกิจได้เช่นกันนะคะโดยในช่วงเศรษฐกิจถดถอยหรือว่าก่อนจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยค่ะเงินออมเนี่ยอัตราเงินออมค่ะจะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่าซึ่งณตอนนี้ค่ะนักเศรษฐศาสตร์เขาก็ forecast ไว้แล้วว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะลดลงจาก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากเป็นแบบนั้นเนี่ยก็เป็นเท่ากับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ เฟดจำเป็นที่จะต้องลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตัวของเงินเฟ้อเนี่ยค่ะที่มันที่เฟดเนี่ยเป้าหมายเขาอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากที่มันจะกดลงมาแรงๆ เพราะว่าในกลุ่มของ service เนี่ยบางกลุ่มไม่ว่าจะเป็นพวกประกันรถยนต์ประกันบ้าน หรือแม้กระทั่ง healthcare นะคะ ก็อาจจะต้องพึ่งพาแรงงานค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในระดับที่ถือว่าสูงทำให้เงินเฟ้อก็ยังสูงอยู่นะคะ ดังนั้นค่ะ การที่กดเงินเฟ้อให้แตะมา สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะต้องปล่อยให้เศรษฐกิจเนี่ยตกต่ำลงมา ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสมีโอกาสความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะว่าปีนี้เป็นปี President Election ด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะ เขาก็เชื่อว่า Core พี ซี อี ค่ะ อาจจะยังคงมีความหนืดอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะยืนเหนือ สองเปอร์เซ็นต์ ได้ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ส่วนตัวที่ เป็นเป้าหมายนะคะ ต้องบอกว่าไอ้เป้าหมายของการชะลอตัวลงมาของเงินเฟ้อเนี่ย บวกกับภาพเศรษฐกิจที่เห็นการชะลอตัวลงมานะคะ โดยเฉพาะภาคแรงงานที่คาดว่าเงินอัตราการว่างงานจะแตะที่ประมาณ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็เลยทำให้นักเศรษฐศาสตร์เขาก็มองว่ามีเฟดจำเป็นที่จะต้องลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้มาก อยู่ประมาณที่ สองถึงสาม ครั้งเลยทีเดียวค่ะ และหาก พี ซี อี ค่ะ ในคืนนี้นะคะ ออกมาชะลอตัวลงมาก็จะเป็นปัจจัยหนุนต่อตลาดหุ้นในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ ซึ่งสัปดาห์หน้าค่ะ ก็จะเป็น blackout period นะคะ ก่อนการประชุมของเฟด แล้วก็จะมีการประชุมของเฟดในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มิถุนายนค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นสหรัฐแล้วนะคะ สำหรับตัวเลข พี ซี อี คืนนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นทั่วโลกด้วยนะคะ เพราะว่าดอลลาร์เนี่ยก็จะอ่อนค่าลงในทิศทางเดียวกับบอนด์ยิลด์นั่นเองค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้นะคะ ต้องบอกว่ากระดานหุ้นสหรัฐก็อาจจะปั่นป่วนในช่วงแรกนะคะ ที่เริ่มเทรด เพราะว่ามีการ concern เกี่ยวกับราคา real time ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ดาวโจนส์นะคะทำให้มีการ pause การการหยุดการเทรดไปนะคะ ก็ประกอบกับแรงกดดันเรื่องของ Salesforce นะคะ ที่ยอดขายเนี่ยออกมาชะลอตัวเอ่อการคาดการณ์ยอดขายในไตรมาสสองเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงมาทำให้ติดลบไป สิบเก้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Dell Technology นะคะ ที่ผลประกอบการเนี่ยออกมาต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้ และรวมถึงการชะลอการออกใบอนุญาตให้กับ NVIDIA แล้วก็ เอ เอ็ม ดี นะคะ ในการใน shipment ที่จะส่งไปในตะวันออกกลาง ซึ่งถือว่าเป็น shipment ค่อนข้างใหญ่นะคะก็เลยทำให้เป็นแรงกดดันของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ ปรับตัวลดลงมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ เนี่ยปรับตัวลดลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนี้ ในขณะที่ China Dragon นะคะ ของจีนที่จดทะเบียนในอเมริกาเนี่ยปรับตัวบวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ค่ะยังมีแรงกดดันเรื่องของการเมืองในอเมริกาด้วยนะคะ เพราะว่าความไม่แน่นอนในการเลือกตั้งเนี่ยก็เริ่มเพิ่มขึ้นหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยถูกศาลตัดสินให้มีความผิดใน สามสิบสี่ ข้อหานะคะ ฐานปลอมแปลงเอกสารเรื่องคดีการเอาเงินปิดปากนะคะ ทำให้ทรัมป์เนี่ยกลายเป็นอดีตประธานาธิบดีคนแรกที่ถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดทางอาญา โดยจะมีการกำหนดเข้ารับการพิพากษาในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งการตัดสินก็ให้มีความผิดก็เลยอาจจะทำให้มันเป็นความท้าทายทางการเมืองแล้วก็กฎหมายของอเมริกาด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปีนี้จะมีการเลือกตั้งค่ะ แต่ว่าในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งนักวิเคราะห์ค่ะ เขาก็ชี้ว่าผลกระทบต่อภาคการเงินเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นถ้าโมเมนตัมของคะแนนเสียงเปลี่ยนจากทรัมป์ไปเป็นไบเดนนั่นเองนะคะ Bond yield ค่ะก็มีการปรับตัวลดลงมานะคะทั้งสิบปีแล้วก็สองปีหลังจากตัวเลขเศรษฐกิจมีการชะลอตัวลงมาในทิศทางเดียวกับดอลลาร์ค่ะ หลังจากที่ต้องบอกว่า bond yield มีการเร่งขึ้นไปเมื่อวานนี้นะคะล่าสุดยืนที่ประมาณ สี่จุดห้าสี่ นะคะส่วน ทู year ยืนที่ สี่จุดเก้าสอง ส่วนตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเอเชียเช้านี้ค่ะเชื่อว่าน่าจะได้ sentiment เชิงบวกหลังตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยชะลอตัวลงมาญี่ปุ่นค่ะเปิดตลาดในแดนบวกและเช้านี้ก็มีข้อมูลการว่างงานนะคะของญี่ปุ่นก็ คงที่นะคะแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นทำให้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนุนสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของญี่ปุ่นในปีนี้ได้นะคะโดยเขา consensus เนี่ยชี้ว่าในอาจจะเป็นเดือนเจ็ด แล้วก็เดือนสิบนะคะเพื่อจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเพื่อจะกดให้เพื่อจะส่งให้เงินเฟ้อเอ่อค่าเงินเยนของญี่ปุ่นค่ะมีการแข็งค่าขึ้นหลังจากที่อ่อนค่าลงมาค่อนข้างมากล่าสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดแปดห้า ก็แข็งค่าขึ้นจากเมื่อวานนี้นะคะในขณะที่จีนค่ะวันนี้ก็มีตัวเลข พี เอ็ม ไอ Composite นะคะโดยนักวิเคราะห์เขาเชื่อว่าจะออกมาขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะทั้ง พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็บริการ ก็อาจจะเป็นสัญญาณการฟื้นตัวและก็ชี้ว่าจีนผ่านจุดต่ำสุดแล้วนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
Yeah, that's a big risk.